เมื่อไม่นานมานี้ครับคุณผู้ชมเกิดคลื่นลูกใหญ่คลื่นลูกใหม่เลยนะครับในวงการสายการบินใน ASEAN ครับเมื่อ Lion Air นะครับซึ่งเป็น low cost airline สัญชาติอินโดนีเซีย ออกมาประกาศกร้าวครับท้าชิงความเป็น number one จาก Air Asia งานนี้หลายคนบอกว่าสนุกแน่ครับที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสายการบินน้องใหม่นี้ และทำความรู้จักกับ CEO ของเขาก่อนเลยครับ ผู้ก่อตั้งสายการบิน Lion Air คือนายรัศดีคิรานา ในวัยเด็กนั้นเขาไม่ได้ร่ำรวยมากนัก โดยทำอาชีพเป็นเซลล์ขายเครื่องพิมพ์ดีด ต่อมาได้ร่วมกับพี่ชายก่อตั้งสายการบินแห่งนี้ขึ้นเมื่อ 12 ปีที่แล้ว โดยมีเครื่องบินเพียงลำเดียวเท่านั้น แต่ Lion Air ก็มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว จนปัจจุบันมีเครื่องบินทั้งหมด 100 ลำ ครอง Market Share ตลาดสายการบินในประเทศอินโดนีเซียถึง 45%โดยกลยุทธ์การขายตั๋วในราคาประหยัด และชูสโลแกนที่คล้ายกับแอร์เอเชียที่ว่าใครๆก็สามารถบินได้ ทำให้ปีที่ผ่านมา Lion Air มีผู้โดยสารถึง 32 ล้านคน มีเส้นทางบินในประเทศและใน ASEAN กว่า 70 เส้นทาง รัศดียังได้ประกาศแผนธุรกิจครั้งใหญ่ ด้วยการสั่งซื้อเครื่องบินโบอิ้งจำนวน 230 ลำ คิดเป็นมูลค่ากว่า 21,000 ล้านดอลลาร์ และล่าสุดได้สร้างเสียงฮือฮาด้วยการประกาศซื้อเครื่องบินแอร์บัสจำนวน 234 ลำ คิดเป็นมูลค่ากว่า 24,000 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นคำสั่งซื้อเครื่องบินล็อตใหญ่ที่สุดของเอเชีย ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำในสหรัฐอเมริกาและยุโรป รัศดีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากประธานาธิบดีโอบามาและนายกรัฐมนตรีฟรองซัวออลลองของฝรั่งเศส ฐานะที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของ2บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของโลก การเติบโตอย่างรวดเร็วของ Lion Air ทำให้กลายเป็นหนึ่งในสายการบินที่เติบโตรวดเร็วที่สุดของเอเชีย จนกระทั่งถูกนำไปเปรียบเทียบว่านี่คือคู่แข่งคนสำคัญของเจ้าตลาดเดิมอย่าง Air Asia ล่าสุด Lion Air ยังได้รุกเข้าไปขยายธุรกิจในประเทศมาเลเซีย ด้วยการเข้าร่วมทุนกับ Malinda Air ในสัดส่วน 49% และมีแผนที่จะใช้มาเลเซียเป็นฮับเส้นทางบินระยะไกล นักวิเคราะห์ได้แสดงความคิดเห็นว่าบรรดา low cost airline ในเอเชียที่ปัจจุบันนั้นมีอยู่ทั้งสิ้น 12 สายการบิน Lion Air เป็นผู้ประกอบการที่ aggressive ในการลงทุนมากที่สุด และต้องจับตาต่อไปว่าจะมีโอกาสก้าวขึ้นมาเทียบเคียงผู้นำในตลาดอย่าง Air Asia ได้หรือไม่ใช่ว่าเส้นทางบินเส้นทางธุรกิจนี้จะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับแน่นอนว่ามีอุปสรรคขวากหนามกั้นอยู่ที่สำคัญนะครับตอนนี้เรียกได้ว่า Lion Air งานเข้าครับจะเป็นอุปสรรคอะไรนั้นพบกับคำตอบได้ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ